กินนะ กินนะ ไม่เอาเหรอ <laughs> ไม่เอา ซุ่มซุ่มซุ่ม Oh no. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DOCTEI Channel นะครับ DOCTEI นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับพี่หมอก่อนนะครับ ผมนายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างนะครับ หรือว่าหมอเต้ยนะครับ วันนี้อยู่นอกสถานที่อีกแล้ว ไม่ได้ทำงานครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดวันวิสาขบูชาเนาะถือว่าเป็น วันสำคัญทางศาสนาของชาวพุทธล่ะพี่หมอก็เลยถือโอกาสว่ามาเที่ยวดีกว่านะครับ เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องเที่ยวถูกไหมครับ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าเนาะโอเคสืบเนื่องมาจาก EP ที่แล้วนะครับที่ไปเที่ยวกับเพื่อน ต่างชาตินะครับที่พัทยาแล้วก็เกาะแสมสารไปดำน้ำกันนะครับก็ไปดูปลาไปดูอะไรละแล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของเพื่อนที่อยู่ในทริปนั้นด้วยนะครับคือน้องผู้หญิงชื่อ Felicity นะครับเขาบอกว่าไปดูปลาที่แสมสารแล้วเนี่ยก็อยากจะเห็น wild animal ด้วยเนื่องจากเนี่ยเป็นวันเกิดเขาเขาก็อยากจะมาฉลองมาเที่ยวแบบสไตล์แบบวัยรุ่นไทยนิดนึงนะครับก็เลยขอให้พี่หมอแบบว่าพามาเที่ยวซะหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้มาที่เนี่ยตั้งนานแล้วนะ Safari World ครั้งสุดท้ายที่มาก็ตอนอายุประมาณ 10 ขวบได้มั้งก็ประมาณ 30 ปีที่แล้วแล้วเนาะไม่ต้องพูดว่าตอนนี้พี่หมออายุเท่าไหร่นะครับโซนแรกก็คือ Safari Park แล้วก็โซนที่ 2 ก็คือ Marine Park นะครับวันนี้พี่หมอก็ซื้อตั๋วแบบว่า cover ทั้ง 2 จุดเลย 750 บาทสำหรับคนไทยจะใช้เวลาที่เนี่ยกันเต็มที่เลยเป็นการ ฉลองวัยรุ่นของเรานะครับแล้วก็ฉลองวันเกิดให้กับ Felicity ด้วยครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆเดินทางจากชลบุรีมาจอดรถแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวข้างในกันครับ Felicity กับรูทจำหน้ากันได้ไหมที่เจอกันที่แสมสารเนาะ Okay, so we're gonna start from Marine Park first, right?
Yeah.
Because Bruce said the animals still sleeping. So if we go in the safari park now, we're not gonna see many animals. So we go this park first. And it's still hot now. I think we better walk here. เข้ามาจุดแรกที่จะเห็นก็จะเป็นนกแก้วมาคอนะครับ สีสันสดใสเลย น้องม้านะครับ มาดูพี่จระเข้กันนะครับ นอนกลางวัน นอนกลางวันดูดิดูดิ ไม่ขยับเลยอ่ะ ลูกเสือลูกเสือ อันนี้นกอะไรอะครับ
นกเขาไซบีเรียครับผม
นกเขาไซบีเรียนะครับ มันไม่กัดหรอ ในตู้กระจกนี้นะครับ เป็นวัวทะเลนะ หรือว่า manatee นะครับ ดูน้องอยู่ตรงนู้นน้องอยู่ตรงนู้น คล้ายๆพยูนอะ โอ้ I thought there was only one. <laughs> Oh my god.
What did you order, หมอเต้ย
อ๋อ
This is so nice.
เป็นเนี่ยครับเห็นไหมครับ เป็นเนื้อม้าลายปั่นนะครับ ปั่นกับนมและน้ำแข็ง ใช่ไหมครับนี่เนื้อม้าลายนะลองกินดูไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมไอช็อก เพิ่งรู้ว่าเนื้อม้าลายนี่อร่อยขนาดนี้ กินนะ กินนะ ไม่เอาเหรอ <laughs> ไม่เอา
What do you buy again?
We're buying a fan. We're buying a
You're feeling so hot, isn't it?
风扇. Too hot, too hot, way too much.
ตอนนี้อยู่ที่ Giraffe Terrace นะครับ แปลเป็นไทยก็คือศาลาเลี้ยงยีราฟ เราจะมาเลี้ยงยีราฟกันด้วยอาหารของน้องยีราฟนะครับ มีแครอท มีกล้วย กล้วยน้ำว้าสิเนาะ โอเค แล้วเราก็ต้องทำอย่างนี้เนาะ จึ๊กเข้าไปแล้วก็ ป้อนอาหารกันไป อ่ะ งาม ลิ้นยาวมาก
Oh, for me.
เรามาดูตัวคาปี้กันนะครับ ตัวคาปี้ คาปิบาร่านะฮะไหนอ่ะ นี่ หลบอยู่ใน shadow นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลย ตรงนั้น นี่ไง ดูตรงนี้ คาปิบาร่า น้องครับ น้องครับ เป็นสัตว์ที่มีแววตาที่ดูแบบ ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ดูหน้ามันโกรธๆอ่ะ เนี่ย ดูตัวนี้นี่ โกรธอีกแล้ว โกรธใครมาวอลรัสนะครับ เป็น คล้ายๆแมวน้ำแต่จะมีเขี้ยวยาวๆข้างหน้า ตัวใหญ่มาก ว้า ว้า ว้าว Oh my god ว้าวสวยสวยสวย อันนี้เราอยู่ในศูนย์ฟักไข่ใช่ไหมศูนย์ฟักไข่เราจะเห็นว่ามี baby เป็นลูกนกหลายๆพันเลยนะครับเนี่ยตัวแดงๆนี่อันนี้ลูกนกแก้วมาคอ ลูกนกแก้วมาคอเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ Baby Nursery Care นะครับ2 เดือนตัวเท่านี้แล้ว โอ้โห นกแก้ว
好誇張。Oh my god. What are you gonna cook?
You see when you come with them, you don't need to worry about food.
ทำกับข้าวมาแจกทุกคน
Oh my god.
Mushroom.
Right.
Actually last night
What else?
And tomato eggs.
Tomato
She make at like 10 o'clock, so she don't have
Some fruits here.
too much time.
And pork ribs.
Yeah.
Pork ribs.
Wow. And what you get inside?
Yeah.
Oh.
โอ้โห โอ้โห
Who want rice?
สุดยอด Felicity, you say สุดยอด
สุดยอด
สุดยอด สุดยอด Awesome.
สุดยอด
สุดยอด
Fighting.
ทำข้าวเที่ยงกันนะครับ กรุณาโฟกัสที่อาหารนะครับ อย่าโฟกัสที่อย่างอื่นนะครับ สุดยอด
Who
อันนี้อะไรครับ
Tomato egg.
Tomato egg ไข่มะเขือ ต้องถามน้องคนไทยครับทำกับข้าวเป็นไหมครับ ไม่เป็น โอเค ได้อยู่ แต่ผู้หญิงไทยสมัยนี้ไม่เป็นไร เราไม่ทำกับข้าวเนาะเราซื้อกิน คือซี่โครงหมูนะครับ คือเฟลิซิตี้เนี่ยเขาเก่งเรื่องทำอาหารทุกอย่าง ใช่ไหมใช่ไหม
Cooked last night 10 p.m.
ทำตอน4ทุ่มถึงตีสี่ใช่ไหม 10 p.m. to 4 a.m. You've been cooking <laughs> 6 hours. ไม่ใช่
นานขนาดนี้เลย
ทำแป๊บเดียว
Just 1.5.
อ๋อชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมอาหารมาให้
But they're
ทุกคนกิน ต้องทำอย่างนี้
我哋食飯啦。
คือเอากับข้าวมาทำกินกันเองเนาะก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทานอาหารแบบ มันดูดีกว่าอาหารข้างในอะ <laughs> แล้วก็อร่อย ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะ So where are we going next?
Going to Amazon River Ride.
โอเค ตอนนี้นะครับเราก็จะไปลงเรือกัน เรียกว่าเป็น River Safari นะครับ ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง <laughs> ก็คือจะนั่งไปตามแม่น้ำใช่ไหม
ตื่นเต้นอ่ะ
แล้วก็ ไม่น่าจะตื่นเต้นเท่าไหร่นะ แต่ว่าตื่นเต้นตรงที่ว่าค่าตั๋วแพงมาก 230 บาท <laughs> โคตรแพงเลยโอ้คนเยอะมาก
到啦。OK。
ว้าว
Wow.
India.
Are you okay?
Oh no. อเมริกา และนี่คือตัว II ที่อยู่บนเกาะมาดากัสการ์พวกมันมีอาวุธที่แหลมคมก็คือนิ้วมือของมัน ตกใส่หัว น้องเอลลี่นะครับ Oh no.
Oh my God, what's that?
นี่เดี๋ยวเราต้องทำเป็นตกลงมาแน่เลย
เฮ้ย
โอ้
นี่ครับ Come on, come on.
ครับ
ชื่อตู่
อ๋อชื่อตู่อันนั้นชื่อ
เกสร
เกสรแต่คนนี้คือตู่
ครับ
นะครับอ๋อ
วีระกลับไปแล้วประวิตรกลับไปแล้วครับ
ตู่จุ๊บเอาจุ๊บดีมาก
จุ๊บ เบิร์ด
ตู่จุ๊บ
เออ
ก็เป็นเวลาเกือบจะบ่าย 3แล้วนะครับ ก็เข้าไปซาฟารีพาร์คดีกว่า โอเคไปขับรถกันเลย อ้าวจุดแรกนะครับ เราเห็นเป็นม้าลายครับม้าลาย ม้าลายดูตรงนี้คือเขาจอดอยู่ ซุ่มซุ่มซุ่ม
A long time.
ยีราฟนะครับยีราฟเห็นไหมเห็นไหมไกลๆนู้น
Wow, old friends. Giraffe.
Giraffe is ในสถานที่แห่งนี้นะครับ สัตว์ป่าก็จะใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขนะครับ เพราะว่าอากาศนี่ก็จะเหมือนที่ South Africa ตรงนี้นะครับเข้ามาเป็นประตูไฟฟ้าเนี่ยประตูไฟฟ้าเหมือนใน Jurassic Park ที่กันไม่ให้ไดโนเสาร์ออกมาเนาะแต่อันนี้มันจะเป็นกันไม่ให้สิงโตอะไรสัตว์ป่าอันตรายบางอย่างเนี่ยออกมาตรงนี้ได้นะครับ นี่นี่นี่ก็เห็นแล้ว เสือโคร่ง เบงกอลทัสนี่สิน่ารักจริงนะครับ สกอหมีควาย Himalayan Black Bear จบแล้วนะครับ เข้าไปดูสัตว์ป่ามากมายอยู่ข้างใน เห็นทั้งสิงโต เห็นทั้งฮิปโป เห็นหมี <laughs> เห็นหมีด้วยนะครับ เห็นหมดเลย ความรู้สึกวันนี้นะครับ เหนื่อยมาก ร้อนมาก แล้วก็รู้สึกแก่มากๆ <laughs> คิดว่ามันเป็นสถานที่ที่เหมาะกับเด็กๆ เรียนรู้ดูแบบสัตว์ป่าเนาะ พวกเราก็เคยเห็นกันแล้ว มันก็คงเหมือนแบบมาแล้วก็เหนื่อยอ่ะ คงจะชอบอยู่ห้องแอร์อะไรมากกว่า ก็ถือว่าอ่ะมาลองดูสักครั้งแล้วกัน แล้วก็ราคามันก็ถือว่าแพงนะสำหรับคนไทย ก็ถือว่าเหนื่อยครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แล้วก็คง ไม่ค่อยจะได้มาแล้วแหละเนาะ ใครยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะครับ ก็ได้เห็นสัตว์อะไรที่แปลกๆเยอะแยะดีนะครับ โอเค ใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่หมอด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย